จารย์ ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคน วางมือลงซะ เกือบจะสิบเอ็ดโมงแล้วนะ จะว่าสายก็สาย ถามว่าหิวไหม หิวนะครับ หิวตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่าเราก็อดเอาทนเอา เพราะเรามาเพื่อฝึกตน คำว่าฝึกตนเนี่ยเป็นคำที่ มีความหมายมาก แล้วก็เป็นคำที่เตือนตน เตือนใจ ให้เราทั้งหลายไม่ประมาท เพราะถ้าเราคิดว่าเรามาฝึกตน เราก็จะยอมรับ ความทุกข์ความลำบาก ที่เราได้รับ ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเครื่องฝึก ให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้ศึกษา เพื่อให้เราเกิดสติปัญญาเพื่อให้เราเกิดความเข้มแข็ง ฉะนั้นคำว่าฝึกตนนี่จึงเป็นคำเตือนตนเตือนใจเรานี่ ให้เกิดความสำนึก ในการทำหน้าที่ ในการเป็นอยู่ในการปฏิบัติ เพื่อให้เราทั้งหลายเนี่ยได้ประโยชน์ แต่ในการฝึกตนเนี่ยก็มีอีกคำหนึ่งที่ ที่เราจะต้อง ปลุกเร้าจิตใจตนเอง ก็คือการให้โอกาสตนเอง ถ้าเราสามารถที่จะมองเห็นประโยชน์มองเห็นคุณค่า ในการกระทำอะไรทุกอย่างนะครับ ทางโลกก็ดีทางธรรมก็ดี ถ้าเราไม่ให้โอกาสตนเอง การที่เราจะได้รับความสำเร็จ การที่เราจะเจริญเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ยากมาก เหมือนจะมีคนรักเรามากมายขนาดไหนมีคนช่วยเหลือเรามากมายขนาดไหน แต่ถ้าเราไม่รักตนเอง ถ้าเราไม่ช่วยตนเอง เหมือนเราทานอาหารนะ มีคนทานนะมีคนทำอาหารให้ จนมีคนจะป้อน เตรียมอาหารให้จัดอาหารให้ แต่ถ้าเราไม่กินถ้าเราไม่ทาน แม้แต่มีคนป้อนถ้าเราไม่อ้าปาก ถ้าเราไม่กลืนกินเราก็จะไม่ได้ประโยชน์ ฉะนั้นการกระทำอะไรทุกอย่างเนี่ยเราจึงต้องให้โอกาสตนเองครับโดยเฉพาะ การที่เราแสวงหาอะไรที่มีคุณค่า ถ้าเราเข้าใจนะครับว่าสิ่งเหล่านั้นมีคุณค่ามีประโยชน์ เราก็ควรที่จะนำตนเองเข้าไปสู่การแสวงหาการศึกษา แต่ว่าสติปัญญาของคนมันไม่เท่ากัน บางคนก็อาจจะยังแบบ ยังไม่เข้าใจก็ดียังไม่เห็นโทษก็ดี หรือว่ายังหลงยังติด ถึงแม้ว่าจะรู้ว่ามันเป็นโทษ ถึงแม้เราจะรู้ว่าเป็นสิ่งไม่ดี แต่บางทีเราก็ยังละไม่ได้ ยังเลิกไม่ได้ ทั้งที่เรารู้ว่าอะไรเป็นสิ่งดีอะไรเป็นสิ่งที่มีคุณค่า แต่ว่าเราก็ยังไม่ให้โอกาสตนเอง ไม่พาตนเองเข้าไปสู่การศึกษาไม่พาตนเองเข้าไปสู่การปฏิบัติ เพื่อที่จะให้เราได้ประโยชน์ พวกเราจึงต้องมาศึกษา เพื่อให้เราเกิดความเข้าใจให้เกิดสติปัญญา ว่าอะไรที่มันเป็นโทษที่เราต้องละ อะไรเป็นคุณที่เราต้องทำและให้เราเข้าใจในความจริง ที่ไม่ให้เราเป็นหลงไปติดไปยึดมั่นถือมั่น ในหลักการปฏิบัติที่ว่า ละชั่วทำดีแล้วก็ฝึกหัดขัดเกลาจิตใจเราให้เข้าใจ ชำระขัดเกลาจิตใจเรานี่ ไม่ให้หลงไม่ให้ติดไม่ให้ยึด เพื่อให้เราบริสุทธิ์ไม่ให้เกิดความเศร้าหมอง ในสิ่งที่เราพลัดพรากหรือว่าสิ่งที่ไม่ดี ไม่ให้เราอาลัยอาวรณ์ดีใจจนเกินไปเสียใจจนเกินไป เวลาที่เราต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เราได้ จากสิ่งที่เรามีจากสิ่งที่เราเป็น อันนี้เป็นแนวทางในการปฏิบัติ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ย ถือว่าเราให้โอกาสตนเองนะพระก็ให้ตัว พระก็ให้โอกาสตนเองในการเข้ามาสู่การปฏิบัติ โยมก็ให้โอกาสตนเอง เข้ามาสู่การให้ทาน เข้ามาสู่การรักษาศีลเข้ามาสู่การที่จะสร้างคุณค่าให้กับจิตใจของพวกเรา บางคนนี่ ลำบากนะ กว่าที่จะมีโอกาสได้ทำบางคนต้องเดินทางไกลบางคนต้องเหนื่อย อะไรหลายอย่างที่กว่าที่จะได้ทำกว่าที่จะได้คุณค่า แต่บางคนเนี่ยเหมือนโชคดี ที่เราได้มีโอกาสแบบ เหมือนสิ่งเหล่านั้นเดินมาหาเราสิ่งเหล่านั้นให้เราได้ทำง่ายๆซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสเป็นความโชคดี แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ละ ก็ขอให้พวกเราทั้งหลายได้ประโยชน์ได้กำไรได้คุณค่า อย่าให้ชีวิตเราต้องขาดทุน อยู่กับสิ่งที่ดีมีคุณค่าแต่ไม่ได้ประโยชน์ หรือว่านำตนเองไปทำในสิ่งที่เป็นโทษ ชีวิตเราอาจจะขาดทุน ชีวิตเราอาจจะต้องไปชดใช้เป็นหนี้ ไม่ใช่แค่หนี้เงินหนี้ทองเลย หนี้บาปหนี้กรรม หนี้อะไรที่ไม่ดีที่เราต้องไปชดใช้ ไม่ใช่เฉพาะชาตินี้ อาจจะไปชดใช้ข้ามภพข้ามชาติ ที่เราจะต้องไปรับผลแห่งบาปก็ดีแห่งกรรมก็ดี ฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย จะต้องประเมินชีวิตของตนเอง ที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ย ที่เรามีชีวิตจนมาถึงทุกวันนี้ ทางโลก เราได้กำไรหรือขาดทุน ชีวิตที่เราทำมาหากิน ดำเนินชีวิตที่สามารถที่จะประสบความสำเร็จ หรือว่าชีวิตเราก็พออยู่พอกินเสมอทุน หรือว่าชีวิตเราก็ยังขาดทุน รุ่มลุ่มดอนดอนเป็นหนี้เป็นสินทุกข์ยากลำบาก เราต้องสืบคนเพราะอะไร เพราะความไม่มีความรู้ เพราะความไม่มีโอกาสไม่มีสติปัญญา หรือว่าเพราะความประมาท เพราะว่าความขี้เกียจขี้ค้านเพราะว่าเราเป็นคนที่ยังหลงยังติดอยู่กับอบายมุข การเล่นการพนันการ ติดอะไรที่มัน ทำให้เรามัวเมาลุ่มหลง ชีวิตของเราก็เลยไม่สามารถที่จะ ดำเนินชีวิตให้มีความสำเร็จมีกำไรทางโลก อันนั้นคือทางโลกนะ ที่สำคัญอีกทางนึงคือทางธรรม ตลอดชีวิตที่เราผ่านมาจนถึงวันนี้ถ้าลองประเมินว่า ชีวิตท่านนี่ ขาดทุนหรือมีกำไร ถ้าชีวิตเราไปล่วงเกินบาปกรรมอะไรที่ไม่ดี คนอื่นจะรู้ไม่รู้ สิ่งที่ไม่ดีเหล่านั้น ก็จะเป็นสิ่งที่เราเหมือนกับ ขาดทุน เพราะว่าเรามีทุนมาดีชีวิตเราเกิดมาได้เป็นมนุษย์ ได้มีโอกาสที่จะทำอะไรดีๆ ให้เกิดกำไรให้เกิดคุณค่า แต่เราเอาชีวิตเรานี่ ไปทำบาปทำกรรมทำชั่ว ทำอะไรที่ไม่ดี ถึงแม้เราจะประสบความสำเร็จทางโลกแต่ว่าทางธรรมเราอาจจะขาดทุนก็ได้ อาจจะคิดเห็นบาปเห็นกรรมตลอดชีวิต จิตใจเราก็จะเศร้าหมองจิตใจเราก็จะต้องมีความเดือดร้อน สุดท้ายเราก็ต้องไปชดใช้ ในภพหน้าชาติหน้า หรือว่าในวันข้างหน้าหรือแม้แต่ในชาตินี้ นี่คือชีวิตที่ขาดทุน แต่ถ้าเรารู้จักแสวงหาบุญกุศลคุณงามความดีถึงเราไม่ร่ำรวยแต่เราอยู่กับความดี อยู่กับสิ่งที่มีคุณค่า จิตใจเราก็เป็นสุข คิดถึงก็เป็นสุข คิดไปวันข้างหน้าก็ปลอดภัยอบอุ่นใจถึงแม้เราจะตายไป เราก็ไม่ต้องไปชดใช้บาปกรรมที่เราได้ทำอะไรที่ไม่ดีไม่งาม ชีวิตมีกำไร ที่เราได้สร้างบุญทานก็ดีรักษาศีลก็ดีภาวนาก็ดีที่ว่าเรามาทำเนี่ย อันนี้กำไรนะกำไรทางจิตใจ กำไรที่เราจะสามารถเอาใส่จิตใจเราไปถึงภพหน้าชาติหน้าได้หรือว่าสามารถสร้างความสุขในปัจจุบัน ในขณะนี้ได้ ด้วยคุณงามความดี ขออนุโมทนากับการให้โอกาสตนเองของพวกเราทั้งหลาย ถ้าเราไม่รักตนเอง ไม่ให้โอกาสตนเองจะมีคนอื่นให้โอกาสเรามากขนาดไหนรักเรามากขนาดไหน ถ้าเราไม่รักตนเองเราจะสามารถได้ประโยชน์ได้อย่างไร ขอให้เราได้เอาชีวิตที่เราได้มีโอกาสนี้สร้างโอกาส และให้เราได้ฝึกตน ไม่มีอะไรที่จะได้ด้วยความง่ายดายเราต้องเรียนรู้เราต้องศึกษาเราต้องภาคเพียร เราต้องต่อสู้ต้องอดต้องทน จนกว่าจะสามารถประสบความสำเร็จให้ชีวิตท่านมีกำไรนะอย่าให้ชีวิตขาดทุน เพื่อที่จะได้ทุนเพื่อที่จะได้กำไร ไปต่อยอดให้เกิดคุณค่าเกิดประโยชน์ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ขอความเจริญงอกงามในพระธรรมวินัยในพระศาสนา ในคุณงามความดีในการดำเนินชีวิตจงบังเกิดมีแก่พวกเราทั้งหลายด้วยคุณงามความดีด้วยสิ่งที่มีคุณค่าให้เกิดขึ้นในชีวิตของพวกเราให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ เตรียมตรวจน้ำรับพรนะขอโอกาสคณะสงฆ์ครูบาอาจารย์ ยะถาวริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติ อิชิตังปัจฉิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชโต สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา ภิติโย วิวัช ตุสัพพะโรโค วินัสสตุมา ภวัตวันตรายโยสุขี ภวะอภิวานทนาสีลิสเนจังวุฒ ปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัน ติอายุวันโนสุขัง ภาลังอายุโทปรโตติ วันนโทปฏิภาณโทสุขาสถาน เมธาวิสุขัง ชันติอายุงทัตตวัม อัญจปฏิภาณโทติกายุยัสสวะ ติยัตถยัตถุปปัสสติติภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพ ทานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมัง ราคันตุสัพพเทวตาสัพพ มานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุภวตุสัพพมังการังราคันตุสัพ พสังฆา นุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต ปฏิ